โอ้ยโอ้ยรถล้มเอามารับดินหน่อย เอาดินหนึ่งรถ ขุดไม้หน่อย เอาไว้ตักดินขนาดนะ ทำอะไร ซ่อมเหรอไม่ทำอะไร ขับแบบนั้นเหรอรถอะ อือเออเอ้ย มันจะสักเอาได้อ ว้ายว้ายว้ายน้ำมันเครื่องย้อยเต็มแล้ว เฮ้ยได้อะไรนะเอามาแบ่งกันหน่อย มาแบ่งกันหน่อย ค่าขนดินเหรอเนี่ย มามาแบ่งกันแล้ว แล้ววันนี้แล้ว เอาเปล่า เอาเปล่า มาแบ่งกันหน่อยเร็ว อันนั้นเอาไว้ตักดิน ถ้าไม่มีรถแม็คโครต้องใช้อันนี้ตัก เข้าใจเปล่า อะไรติดมือมันน่ะ มาขอหน่อยเอามา มาเร็ว